อืมมันจะกัดบ่ล่ะ
มากัดตามนั่นเหรอเนาะ
เอามีฮอดการบังคับ
บังคับตัวเนาะลูกนี่ได้กินนมเนาะ
ให้กินนมติ
มันกัดจะได้ขามันถิ่มหมดล่ะ
อืม ลึงกันตัวนี่
มันดึงหรอกจะบังคับเอา อืม เฉยๆ เฮ้ย ลูกกินนมก่อน
ผู้ใดเอาข้าวให้กินมันก็ลึง
อืมมันเรื่องอยู่ก็ไปไอ้แดงไอ้สงสัยไอ้ เอ็กเอาไปมั้ง แม่นบ่
แดง บ่รู้คือกัน แต่ว่าหว่าง
อ่า
สามสี่มื้อเห็นพ่อใหญ่จ่อยกับยายตุ้มขี่รถไปพู้นล่ะ
ไม่สิ
แต่ว่าเลานอนอยู่นี่ไงเอิ้นยกมือให้อยู่แต่ว่าเลาก็ขี่ออกไปเลย
เราก็มาหลายรอบเลยเหรอ
แม่นบ่
อืม
มื้อมื้อสักหว่างสองสามมื้อล่ะเห็นอยู่
อืมอืม แต่มันสั่นหางบ่กัดดอกแต่มันบ่สั่นหางมันกัดแต่แท้ อ่าให้ลูกกินนมให้ลูก
แต่ว่า แม่มามื้อนั้นมันแฮ่แฮ่อยู่แต่แม่แม่เลาเลยว่าเออเดี๋ยวเอาข้าวมาให้มันกินอีก
อืม
อืมนี่นะครับหมากินนมนะครับ
นี่ตวนซาด
พี่หมูกำลังทำการ ดูแลนะครับหาข้าวหาน้ำมาให้กิน
มา อย่าไปมึงไป
นะครับ กำลังประชุมย่อยว่า
จะทำอย่างไร
อืมจะทำอย่างไร
ตัวเองกินข้าวแล้วก็ต้องให้ลูกกินข้าวด้วย
อืม
อืม อืม
โน่นเครื่องยนต์เนี่ย
อืม
มาอยู่นี่ได้จั่งใด
น้ำ
โอ้ ฝาสูบรถคันไหนไม่รู้นะครับ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ โอ้
เอาน้ำกินน้ำกินน้ำน้ำน้ำ